สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บริการเครื่องคอมพิวเตอร์ บริการที่จะช่วยให้ทุกท่านสะดวกสบาย และมีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้เรายังมีบริการอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย เช่นห้อง Fin Space ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เงียบสงบ เหมาะสำหรับการทำงานที่ต้องการสมาธิค่ะ
และห้องแลกเปลี่ยนความรู้ที่เปิดโอกาสให้ทุกท่านได้แบ่งปันความรู้ ประสบการณ์ และแนวคิดที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้และการศึกษาค่ะ ซึ่งบริการที่กล่าวมานี้ เป็นส่วนหนึ่งของบริการสำนักคอมพิวเตอร์ทั้งหมดที่ดิฉันแนะนำค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ